วันนี้เป็นวันเกิดของใครนะ เนี่ยของคนเนี้ยอยู่ในเนี้ย ของน้องสตาร์ครบ
ตาตา
อ๋อของน้องสตาร์ครบ5 ขวบไว้คุณพ่อเปิดดูซิเปิดดูซิว่ามีเค้กเป็นยังไงบ้าง เค้กรูปอะไรนะเด็กๆชอบไหมคุณพ่อเปิดดีๆนะ อุ๊ยอุ๊ยหมีอะไรเนี่ย
มีแค่หนู
โอ้โห
หนูชอบหนูชอบ
หนูชอบหมอยหมีแคร์แบร์ แฮปปี้เบิร์ดเดย์เจ๊สตาร์ <laughs> เจ๊สตาร์ สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันเกิดของใครนะ เนี่ยของคนเนี้ยอยู่ในเนี้ยของน้องสตาร์ครบ
ตาตา
อ้าวอุ๊ยใครออกมาจากข้างหลังอ่ะ อุ๊ยมีใครแอบอยู่ข้างหลังอ่ะ <laughs> อ๋อของน้องสตาร์ครบ5 ขวบไว้คุณพ่อเปิดดูซิเปิดดูซิว่ามีเค้กเป็นยังไงบ้าง เค้กรูปอะไรนะเด็กๆชอบไหม เค้กรูปอะไรกันคะดูนะแทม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  แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอุ้ยพ่อเปิดดีๆนะ อุ้ยอุ๊ยหมีอะไรเนี่ย
มีแค่หนูหนูชอบหนูชอบ
โอ้โห หนูชอบหมอยหมีแคร์แบร์ แฮปปี้เบิร์ดเดย์เจ๊สตาร์ <laughs> เจ๊สตาร์
ยู
มาเดี๋ยวอุ้ยสวยมากเลยอ่ะมันมีพ็อปมาอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวให้คุณพ่อทำเค้กให้เรียบร้อยก่อนอ๋อ
ทูบ สวยมากเลยขนม
คุณพ่อทำเค้กก่อนนะเดี๋ยวเรามาเป่าเค้กกัน
พ่อหนูปากได้ไหมแม่หนูปากได้ไหม
Happy birthday to you Happy birthday to you โหเสียงดังมากนาดาร้องด้วย
Happy
Birthday Happy birthday
Day Happy birthday Happy
Happy
birthday to you เขาสนใจอะไรไหมนั่นอะ
to you.
Happy birthday to you
Happy to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สตาร์อธิษฐานขอให้ว้าว
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง
ขอลาอะไรอีกคะ
ขอให้หนูดื้อ
มาเป่าเลยค่ะ
อ่ะสตาเปา
พี่ตาเป่าเลยโอ้ พี่เปิดไฟเลย เห็นไหมเสร็จแล้วพี่สตาร์เป่าเค้กแล้วเดี๋ยวเรามากินเค้กกันเนาะโอ้โห
แม่เอาเคไปออกมา
เอาแค่แบออกก่อนสวยไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ย
อยากกินอยากกินด้วยไหมเนี่ย
โอ้เด็กๆอยากกินกันแล้ว ไหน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 โอ้ยนี่มีรูปตอนที่สตาร์ไปเที่ยวไหนเนี่ยพัทยาเนาะอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาตุ๊กตาออกไปได้ด้วยอะ
มันกินได้ไหมตุ๊กตา
กินได้ไหม
อ้าวกินไม่ได้
มันคือโมเดลเก็บไว้เล่นได้แม่สั่งว่าให้เก็บไว้เล่นเอาแบบเล่นได้ไงเค้กสวยมากเลยงั้นวันนี้
อ๋อ นันดายา
เราขอลากันไปก่อนเนอะให้เด็กๆไปกินเค้กกันก่อนเนาะ
นันดา
ดีไหม ดีไหมไปกินเค้กก่อนดีไหมโอเคไหมคะ
อ๋อ เป็นของเล่นเป็นโมเดล
โอ้ไม่ฟังแล้ว อย่าลืม
กดติดตามให้ช่องน้องสตาร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
หนูออก
แล้วก็ เป็นกำลังใจให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ
นะ
บ๊ายบา
อย่าเพิ่ง
ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บ๊ายบายไปแล้วค่ะ
ออกได้
โอ้ดูนั่นต้องรีบไปแล้วไม่งั้นเละแน่เละแน่
นะพี่ต้องให้พี่โอน โอเค
เลีย ไหน เลีย
ตัวนี้
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เอาไปล้างได้ไหม
ตัวไหนตัวไหน
ออกแล้วก็เรียน
เดี๋ยวช่วยดูโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคเราเลียแล้วเลียเลียโอ้โห นี่เจ้าของวันเกิด โอ้โหเป็นไงเป็นไงบ้างโอ้โห เป็นไงเป็นไงอ้าวอุ๊ย มีเสียงเด็กมีเสียงเด็กอุ๊ยงงงง